สวัสดีค่ะ ช่อง Lucky Number หกสามเก้าห้า ได้รวบรวมเลขเด็ดหวยดังมานำเสนอ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร ชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ขอขอบคุณสำนักดังต่างๆมาณโอกาสนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ช่อง Lucky Number หกสามเก้าห้า ด้วยนะคะ ส่องเลขดังคำชะโนด งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเลขเด็ดคำชะโนด งวดที่ สิบหก ใครถูกใจชอบใจเลขไหนก็สามารถนำมาเสี่ยงดวงกันได้โดยมีแนวทางดังนี้ เด่นบน สี่ สอง สองตัว สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ หก สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง ห้า สามตัว ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ เก้า แปด สอง หนึ่ง แปด สอง สาม เลขตาม ศูนย์ เก้า สองตัว ศูนย์ เก้า เลขตาม สองตัวล่าง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เก้า สอง เก้า หก เก้า ห้า เก้า แปด เลขธูปปู่ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดังนี้ ศูนย์ สี่ สอง สามตัว ศูนย์ สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง และเลขสองตัวบน ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เป็นต้น เรียกว่าเป็นแนวทางที่คัดเน้นๆมาให้คอหวยได้ติดตามชมกันเลยค่ะ เลขลูกบอลไอ้ไข่ แปด ห้า สี่ จับคู่ได้สองตัว แปด ห้า ห้า แปด แปด สี่ สี่ แปด ปฏิทินจีนฉบับแรกได้เลขดังนี้ สี่ สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เลขปฏิทินจีนฉบับที่สอง สองเลขออกมาได้ เก้า สาม เจ็ด สอง ดูดีๆกันนะคะ ก็จะจับคู่ได้ เก้า สาม สาม เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม เจ็ด ฉบับสุดท้ายฉบับที่สาม ดูเลขกันแล้วก็จะเห็นเป็นเลขบนเป็นเลข หก เก้า เจ็ด สอง อีกฉบับหนึ่งเป็น เจ็ด สาม นะคะ ถ้าสรุปออกมาก็จะเป็น หก เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง สอง เจ็ด สิบ เลขดังเลขเด็ดของหวยแม่จำเนียน เลขขายดีก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ห้ หนึ่งสาม ห้าเก้า หนึ่งสี่ สองสาม แปดเก้า ห้าสอง เก้าสอง หนึ่งแปด สี่เก้า เลขจากเขาบอกว่า เน้นสองตัวบน สองเก้า สองตัวล่าง หกสาม อาจารย์ก เก้าสองสาม เจ็ดหกสอง ห้าสามหก เลขสองตัว สองหนึ่ง สองเก้า สามหก ห้าสาม ห้าหก หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดหก เก้าสอง เก้าสาม ม้าสีหมอกให้เลข สองเก้า บนสอง เลขสองตัวได้แก่ สองสาม สองหก เก้าสาม เก้าหก เลขล่าง สี่ เจ็ด เลขล่าง สี่ เลขเด็ดปฏิทินคำชะโนด คอหวยแห่ซื้อ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สองเก้า เจ็ดสอง สามสอง สองสาม สามสองสองสาม เป็นเลขของสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะ งวดนี้ ทักษามหาราณี เลขเน้นๆสี่ตัวมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขเก้า ตามตารางแล้วจะเป็น ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สอง เก้า คู่บน ศูนย์แปด แปดศูนย์ คู่กลาง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เลขสามตัว สี่สองเก้า เลขเด็ดหวยไทยราษฎร์งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ เก้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ หก บางกอกทูเดย์ สอง สอง แปด เก้า หก หนึ่ง ห้า ห้า เลขเด็ดไทยรัฐประจำงวด สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ สองหก เจ็ดแปดหนึ่ง หวยเดลินิว งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ สองหก เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สี่ ขอให้ทุกท่านที่รักในการเสี่ยงโชค ขอให้ทุกท่านโชคดี